สวนปาล์มนะคะ ที่อำเภอทองผาภูมิกับเกษตรกรผู้หนึ่งที่ลองเปิดใจใช้ซุปเปอร์กรีนอีเขียวของเรานะคะ
ชื่อกู้ครับ อ่าหมู่สองมองบ้านมองกะลาครับอำเภอทองผาภูมิครับ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญเราเองนะคะ ปกติแล้วปาล์มเนี่ยจะมีอยู่ที่แถวใต้อย่างเดียวนะคะ แต่อันนี้เมืองกาญของเราไม่น้อยแน่ภาคใต้เลย มีทั้งปาล์มทั้งยาง ไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะทุเรียนมีหมดทุกอย่าง แล้วเรามาดูนะคะว่าปาล์มของน้องเขา ยี่สิบห้า ไร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่น้องเขาลองเปิดใจใช้อีเขียวซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนของเรานะคะ ดูนะคะว่า ฟังจากปากน้องเลยว่าเป็นยังไงบ้างพอใช้แล้วนะคะ กับที่ยังไม่ได้ใช้แตกต่างกันยังไงอ่าน้องลองพูดดูสิ ก่อนใช้เป็นไงบ้าง
ก่อนใช้ก็ผลผลิตก็ ก็พอพอได้ครับแต่ว่าพอพอใช้ใช้ไปแล้วประมาณรอบสองรอบเนี้ยผลผลิตได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับ
อืมคือต่างจากที่ไม่ใช้เนาะผลผลิตต่างกัน
ใช่ ใช่
คือน้องก็บอกว่าปกติแล้วไร่หนึ่งถ้าใช้เคมีเนี่ยยี่ห้าไร่ได้กี่ตัน
ยี่ห้าไร่อยู่ประมาณสี่ตัน
สี่ตัน
อ่าสี่ตันสี่ตันกว่า
สี่ตันกว่านี่ถือว่าน้อยเนาะยี่ห้าไร่กับการลงทุน
นะฮะ
การลงทุนยี่ห้าไร่ตอนเคมีนี่เราใช้ประมาณเท่าไหร่คะ เคมีทั่วไป
ก็รอบรอบหนึ่งต้นฝนก็ใช้ประมาณสองตันตันกว่าสองตัน
สองตันตันกว่า
โอ้เยอะนะคะ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
ถือว่าเยอะ
เลย
เยอะมาก
เราคิดคำนวณออกมาเป็นตังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสองสามหมื่นเหมือนกันครับสองสามหมื่น
สองสามหมื่นนะคะแต่น้องเขาลองเปิดใจใช้ดูสั่งมาเป็นชุด
ชุดชุดเล็กครับชุดเล็กชุดสองพัน
ชุดเล็กสองพัน บาทฉีดสองรอบนะคะแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยน้องเขาตัดออกไปแล้วนะคะได้กี่ตันคะ
เจ็ดตันกว่าครับเจ็ดตันกว่า
ได้เจ็ดตันกว่าก็คือเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเนาะ
จากเดิมมันเท่าไหร่คะ
ครับผม
จากเดิม
จากเดิมสามสี่ตันเอา
เออสามสี่ตันเพิ่มมาอีกสามตัน
สามเจ็ดนะแล้วก็ ถ้าตัดเป็นรอบที่กี่นะครับ
อะไรฮะ
ตัดเป็นรอบที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่เท่าไหร่คะ
รอบที่สี่ครับรอบที่สี่
รอบที่สี่แล้วด้วยครับ
รอบที่สี่แล้วด้วยนะคะหลังฉีดคือฉีดแค่สองครั้งแต่ตัดไปแล้วสี่รอบ
หลังจากฉีดไป ครับ
อ่าสี่รอบคือรอบละเจ็ดตัน
เจ็ดตันเก้าตัน
เก้าตัน
ประมาณนั้นครับ
อ่าเจ็ดตันแล้วก็เก้าตันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ เราดูบอกว่าถ้าหน้าแล้งเนี่ยปกติน้องบอกว่ายอดจะเหลืองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ใบใบนี่จะเหลืองหมดแล้วครับ
อืมใบนี่จะเหลืองแล้วแต่เราซูมดูขนาดว่าร้อนเปรี้ยงๆอย่างนี้ใบยังเขียว
ใบยังเขียวอยู่เลยเนาะ
ครับผม
ยังเขียวเป็นมันอยู่เลยเนาะ
ก็มีบ้างที่เหลืองแต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่
ไม่เยอะแต่ถ้าหน้าแล้งปกติเหลืองเป็นพระแล้วเนาะ
ใช่ใช่อันนี้เหลืองหมดแล้วเหลืองเหลืองทั้งดงแล้ว
<laughs> เหลืองเป็นพระไปแล้วนะคะ
เราต้องดงแล้ว
เหลืองเป็นพระไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราลองมาซูมดูนะคะดูทลายเนาะดูหลังของน้องเขาเนี่ยค่ะอ่าลองดูดูทลายดูเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะลองดูซูมดูเนาะ แล้วน้องคิดว่าตรงเนี้ยน้องจะหันมาใช้อีเขียวซุปเปอร์กรีนของเราตลอดไปเลยไหม
ครับก็ก็คิดว่าจะลองใช้ดูไปเรื่อยๆครับ
ค่ะเพราะว่า
จนกว่าผลผลิตจะลดอะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเขาจริงๆที่ให้ความรู้แล้วก็เก็บสาระดีๆจากปากเลยจากผู้ใช้จริงนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ